วันนี้เป็นวันพระแปดคำ่ำเป็นวันอุโบสถศิลไม่ว่าแต่มนุษย์จะรักษาอุโบสถศิลกันแม้แต่เทวดาบนสวรรค์ก็ยังพากันรักษาศิลอุโบสถและก็มีการทุมนุมกันสนทนาธรรมกันในศาลาธรรมสภาสวรค์ชันดาวดิง <c oughs> เทว,วดาอยู่ชั้นฟ้า,าสั่งสั่งคนถึงวันพระแล้วก็ได้ดอกไม้ถูกเกียนอันเป็นทิพย์พวกทั้นสูงก็ลงมาพวกชั้นต่ำก็ขึ้นไปรวมกันที่พระเกตแก้วจุลมุนจุนลมิเจดีเนินเนนรียนประทักษินสามลลกล้วมูชาดอกไม้ทูกเกียน ที่พระเจดีนั้นเทวดาก็พากันเคารพนับถือเครื่องทรงของพระองค์ตอนพระองค์เสด็จออกบทที่แรกพยายินเอาไปบรรจุไวเ้เจดีพระเจดีนั้นทเกสาด้วยตอนตอนนั้นพระองค์ก็ยังไม่ได้ตัดสรู้นะแต่เทวดาก็นับถือแล้วแสดงว่า พระองค์นะมีบุญญาธิการมากมาแต่ขอนกัตสรู้เป็นพระเจ้านุ่มเป็นเหตุให้เทวดาอินทรมนิยมนับถือแต่เทวดาบนสวรรค์ไม่มีพระมีสงฆ์ที่จะแสดงธรรมให้เทวดาฟังมีแต่พยาอินนะเป็นประธานธรรมาชากัดฉากัน สำหรับมนุษย์โลกของเรานี่พุทธศาสานาก็ยังไม่หมดไปจากโลกนี้ก็ยังมีอยู่สำหรับพวกเราที่เกิดมาในยุคนี้ก็ยังนับเป็นลาบอันดีที่เราได้มาพบพระพุทธศาสานาอยู่ได้ยินได้ฟังคำสอนของพระเจ้าเป็นเหตุให้เราได้รู้จักบาปบุญคุณโทษ ประโยชน์แล้วไม่ใช่ประโยชน์รู้รู้จักประโยชน์อย่างยิ่งคือพระนิพพานอันพระนิพพานนั้นมีแต่ในพุทธศาสนาเท่านั้นที่มีพระพุทธเจ้าพระองค์เดียวทรงแสดงเรื่องพระนิพพานแล้วก็ทรงบรรลุพระนิพพานแล้วด้วยอืมแต่นอกนั้นไม่มีใครบรรลุพระนิพพานก่อนพระองค์ไม่มีเลย สั่งสอนกันอย่างดีแท้ก็ไปสวรรค์ไปพรโลกพวกฤาษีที่แนะนำสั่งสอนประชาชนแต่ในตำรางกล่าวว่าบางยุคบางสมัยพระฤาษีก็ไปทำบาปหาประชาชนทำบาปรับรับเป็นเจ้ากี้เจ้าการจัดการฆ่าแพะฆ่าแกะมูชายัน ให้ประชาชนเนื้อให้พระราชามหากษัตริย์อย่างนี้ก็มีในขั้งพุทธเจ้านั่นเพราะฉะนั้นอย่างว่าพระฤาษีบางอย่างพวกนี้ก็ไม่มีศีลเหมือนกันมีเพียงบางข้อเท่านั้นเองแต่พระฤาษีบางอย่างพวกท่านก็มีศีลห้าบริสุทธิ์แต่กรรมกจะมีความเห็นผิดไป บางสิ่งบางอย่างเนื่องจากว่าความไม่รู้แจ้งในหนทางคนทุกนั่นเองเนี่ยเห็นอย่างไรก็สอนคนไปอย่างนั้นเดี๋ยวมาสอนคนให้มงสงงเทวดาอินพรมมูนี่แล้วว่าจะหายเพราะหายชินชีวิตจะอยู่เย็นเป็นสุกสบายดีอะไรมูนี่นะคนหลายมันต้องการความสุขความเจริญไม่มีใครจะมาสอนในยุคนในสมัยเช่นนั้น ก็เชื่อกันก็ทำกันไปอย่างนั้นเลยสร้างโรงบูชายันเข้าไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตบูชาเทวดาอินพรมไปปรากฏในข้างนั้นมีแต่ตระกูลพระพุทธเจ้านี่แหละไม่มีการบ่วงสวงเทวดาอินพรมโดยการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอะไรในตระกูลของพระพุทธเจ้านั้น มีพระฤาษีมีนามว่ากบินระดาบดเป็นครูเป็นอาจารย์ของพระเจ้าสุโธธนะและพระนางสริมหามายาตลอดถึงวิญาตทวงก็พากันไปทำบุญกับพระฤาษีนั้นแล้วไปสมาทานศิ้นกับพระฤาษีนั้นดังนั้น อทวินดาโมดนะั่นเนเมื่อทราบข่าวว่าพระนางสิริมหามายาประตรประสูตรพระราชาโอรสแล้วก็จึงขออนุญาตเข้าไปเยี่ยมกระทรงอนุญาตให้เข้าไปพอไปที่สูตรดูบุคลิกลักษณะของพระราชกุมมาแล้วก็ร,รู้ว่าจะได้ตัดตูรเป็นหุธเจ้า นึกเสียใจเพราะอายุตนมันก็มากแล้วจะอยู่ไปไม่ทันเลยจึงได้ร้องไห้ขึ้นทางพระเจ้าสุทโธทนะก็ถามว่าท่านร้องไห้ทําไมเราร้องไห้เพราะเสียใจไม่จะไม่มีอายุยืนไปถึงตอนที่พระจากกุมารเนี่ยจะได้เป็นพระพุทธเจ้าจะได้ตัดสรู้เป็นพระพุทธเจ้าข้าพระเจ้านี้จะอยู่ไปไม่ถึงเลย นึกเสียดายนึกเสียใจอย่างนี้แหถึงได้ร้องให้อนจิงพระเจ้าสุโธทนาเนี่ยทรงทราบดีแล้วว่าพระราชโอรสของพระองค์นะจะได้ดตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแต่ว่าธรรมดากิเลสเนาะมันก็ไม่ยินดีไปไา่ทางละกิเลสตัณหาทางะนิพนากก่อนเนั้นจึงหาอุบายโูกพัน พระราชโอรสให้ห้องอยู่ในราชสมบัติโดยสร้างปราสาทให้อยู่ถึงสามฤดูไม่อยอธรร้อนพระไทยอะไรเลยในความเป็นอยู่หวังว่าจะให้พระราชโอรสนั้นติดอยู่ในสุขสมบัติอันนั้นหาหนทางป้องกันไม่ให้ เห็นคนแก่คนเจ็บคนตายอะไรทุกอย่างเลยในพระราชวังนั้นไม่ได้ละคนแก่คนที่คนที่การรักษานี่จะเข้าไปใกล้ไม่ได้เลยเพราะว่าไอ้พวกพรามนั่นทำนายแล้วว่าพวกองค์จะ,สะเสด็จออกบทพอเห็นเทวทูตทั้งสี่พอเห็นคนแก่คนเจ็บคนตายวากัน เกิดสังเวทสรุดพาาระฮัลไทยล้วก็สเสด็จออกบวชพระเจ้าสุโธธนาสัตว์านนั้นนะจึงหางทางป้องกันเลยเมื่อพระอ,องค์จะ,สะเสด็จประพาสสวนอุทยานอย่างนี้ก็แต่งตั้งเจ้าหน้าที่ยืนยามอยู่ตามลายทางห้ามไม่ให้คนแก่คนที่คนพิการอะไรเดินผ่านทางนั้นเลย แต่แล้วตามตำราท่างกล่าวไว้ว่าก็เทวดาแล้วบันนี้นะมนุษย์ไม่มีโอกาสจะได้เดินผ่านไปเทวดาก็แปลงจำแรงตัวเป็นคนแก่เป็นเด็กเล็กนอนอยู่บนเบาะให้พระองค์ได้เห็นแล้วก็มันดันให้เห็นคนตายตามรายทางนี่ เมื่อเห็นแล้วก็กระถามนายฉันนะผู้ที่ขับรถไปตามนำพระองค์ไปในาฉันหน้ก็ทูลพระองค์ว่าอันนี้คนอันนี้เด็กอันนี้คนแกอันนี้คนตายอย่างนี้แหละเออไทย,ยนั้นเราก็คงจะเป็นอย่างนี้เหมือนกัน,นมั้งเห ก็เป็นอย่างนี้แหละพระเจ้าฆ่าเป็นอย่างนี้เหมือนกันหมดแหละอืมพระองค์ก็ดีข้าพระองค์ก็ดีสุดท้ายก็เป็นอย่างนี้แหละหวังนั้นก็จะไม่เคยครองสองเมตตาหรือไทยขึ้นมาทํายังไงหนอเราจึงจะพ้นจากความแก่ความชำรุดชุดทองความล้มความตายอะไรหมดนี่กระทงดํำริในพระไทยไปพอไปถึงสวนอุทยาน สเสด็จไปชมสวนหนอกไม้นานาชนิดชมสระโบการณีพวกผงปลาแวกว่ายไปมาก็ทำให้ลื่นเริงบันเทิงพระไทยไฟไฟพอดีเทวดาพอดํำแรงตัวเป็นบรนประชิตเป็นนักบวชนั่งสมาธิสงบเงียบอยู่ ไปเห็นเขาแล้วเอ๊ะนี่มันเพศอะไรหนอนนี่านายฉันหน้าเขา,ากราบทูลว่านั่นคือบอลปะชีสหรือนักบวชอืมเพศอย่างนี้นี่เป็นเพศอันสงบระง,งับดีโนะเราเรานี่ยมันน่าจะถือเอาเพศอย่างนี้มันถึงจะสงบระง,งับจากกิเลสตัณหาได้ของมันทงพอพาาระหฤทัยในเพศบรลปะชีดนั้น ก็เที่ยวชมสวนอุทยานพอสมควรแล้วก็เสด็จกลับพอเสด็จกลับเข้าวาังไปมีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าน,นางโคตมีเห็นพระองค์เข้าแล้วก็กล่าวสัมโมทิยคถาว่าหญิงใดที่เป็นได้เป็นภรรยาของชายอย่างนี้นี่หญิงนั่นก็จะ มีความสุขพ้นทุกข์ไปได้อย่างนั้นหรือว่าใครที่เป็นญาติเป็นวงของชายผู้นี้ก็จะพ้นทุกข์พ้นภัยไปได,ได้เหมือนกัน,น,นพอได้ยินเสียงนางนั้นพูดอย่างนั้นพวกอ,องค์พอมาหรือไทมาเออนี่เขามาให้พรเราให้เราเสวงหาทางพ้นทุกข์ แล้วว่าเขากล่าวฟาสิทธน่าคิดน่าตรองเอาละเราไม่มีอะไรจะให้เป็นรางวัลก็ถอดเอาฉดาที่อยู่บนพระเศียรแล้วส่งให้นางโคตมีคนนั้นเป็นรางวัลน,นางโคตมีก็ได้ฉดาอันนั้นไปพอเข้าถึงพระราชวังก็อย่างว่านั่นแหละรงดำรีแล้ว ถึงในเราก็ต้องออกบวชในคำคืนมวันนี้ในธรรมดาผู้มีบุญเนาะไม่ได้เตลียมอะไรเลยออกเครื่องบวชนะไม่ได้เตรียมอะไรในวันนั้นก็พอดีพระราหุลบัตูในวันนั้นเองทรงเสด็จไปเยี่ยมพระนางพิมพาหรือว่ายาโสรากับพระราหุล ในขณะนั้นนอนหลับสนิทอยู่ไม่รู้สึกถ้าหากว่ารู้สึกตื่นขึ้นคงจะเป็นอันตรายให้ต่อพระสวามีไม่ใช่น้อยแต่ว่าทุกถึงทุกอย่างนี่ว่ามันถึงพร้อมแล้วมันก็เลยเป็นไปได้สะดวกสบายองค์เจ้าจึงเสด็จลงไปประทับบนหลังมา้าอัศวราชมาโนไม่มาสีขาวของ มีนายันนะเป็นผู้เลี้ยงเป็นผู้รักษาได้ขึ้นขี่ม้านั้นแล้วก็นายันนะก็ตามสเสด็จไปในธาราสาวนีว่วยึดเหนี่ยวหางม้าไปว่างนันไม่ทราบว่าจะจะยึดยึดถางม้านั้นไปได้เท่าไหร่วันี่ไอ้ข้อนี้ก็น่าคิดอยู่นั่นทัน ถ้าคนธรรมดาสามัญคงไปได้ไม่กี่ก้าวหรอกก็จะหลุดจากหลังไอหางม้านั้นนอนแผ่อยู่บนพื้นดินแต่ว่าอันนี้เรื่องบุญญาธิการนี่นะี่ยมันอย่างว่านั่นแหละมันก็เป็นไปได้อะถ้าเกี่ยวกับบุญญาธิการกบ,บันดาลให้ตัวเบาไปตามมาเลยพระองค์เสด็จออกไปถึง แม่น้ำเนรัญชรานั่นแล้วก็ไปบวชอยู่ที่กลางน้ำมีเกาะทรตายอยู่นั่นอา้าวท้าวคติการับมหาพรหมก็นำบริฐานแปดมาถวายพระองค์น,น,นั่นแหละขึ้นเทีวบุญแล้วนะมนถกงนนบัรดานให้เป็นไปได้อย่างนั้นพระองค์ก็ ตัดพระมรีด้วยพระขันแล้วก็เครื่อเครื่อง,ร,องรงนั้นออกแล้วก็เอาผ้าที่ท่าหมหาพรหมนำมาถวายนั่นนุ่งห่มเข้าไปไม่มีใครเป็นอุปชาอาจารย์แหละ,ละนะเ,เพราะองค์นั้นเป็นอุปชาพระองค์เองอย่างนั้นเมื่อนุ่งห่มเพศมีเพศบรรพชิตเรียบร้อยแล้วก็ทรงอธิษฐาน พระเกศาธาตุกับผ้าเครื่องทรงต่างๆหมดนั้น,นมวนเข้าห่อเข้าเป็นอันเดียวกันแล้วอธิษฐานถ้าจะได้สัทะลูเป็นพูกพระเจ้าในการออกบววครั้งนี้ยิิงแล้วขอให้เครื่องทรงเหล่านี้อย่าได้ตกลงมาสู่อากาศอย่าได้ตกลงมาสู่พื้นดินขอให้ลอยอยู่บนอากาศพออธิษฐานเสร็จแล้วก็โยนขึ้นไป เครื่องทรงเหล่านั้นก็เลื่อนลอยอยู่บนอากาศไม่ได้ตกลงมาสู่พื้นดินมานี้พระยาอินก็ลงมารับเอาเครื่องทรงอันนั้นพร้อมท่างพระเกศาขึ้นไปสู่สวรรค์ชั้นดาวดิงเอาไปก่อพระเจดีธรรมดาเทวดานี่จะทําอะไรนะั้นไม่อยากหรอกทันในละเมดเอาเลยอะ่ะ ม่ใช่เหมือนเมืองมนุษย์แต่เทวดามีบุญหลายอย่างเช่นพญาอินอย่างเงี้ยทรงอธิษฐานเข้าไปเขาเกิดเป็นพระเจดีขึ้นมาแล้วด้วยแก้วเจ็ดประาการสวยงามมากเนือ้อเขาเอาเครื่องทรงเหล่านั้นไปบปรรพิตฐานไว้ในพระเจดีนั้นเทวดาทั้งหลายจึงได้พากันได้ดอกไม้ทุกเทียนพิ์มาจุดบูชา แล้วในสมัยนั้นเพื่อนิยมเดินเวียนมาทักถิ่นกันเดินเวียนขวาสามรอบแล้วก็กราบมานี่เสร็จแล้วก็ไปประชุมกันที่ศาลาธรรมสภา,ภาน,นั่นมีพญายินเป็นผู้ให้โอวาทไม่ประมาทเทวดาเราใดที่เป็นมนุษย์แต่เมื่อยังเป็นมนุษย์เนี่ย ได้ปฏิบัติธรรมมีภาวนามีรักษาศีลมีให้าทานครบทั้งสามประการมีภาวนามองเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาในสังสารร่างกายอันนี้เช่นนี้เมื่อละโลกนี้ไปแล้วไปเกิดเป็นเทวดาก็ไปภาวนาอยู่บนสวรรค์นู่นไม่พามา เพราะว่าจิตใจมีดวงเดียวเท่านี้ละจากร่างกายเป็นมนุษย์แล้วก็ไปเกิดในร่างกายของเทวดาเท่านั้นเองแล้วไป็ไม่ลืมใช่ไหมไม่ลืมความดีของตนที่ตนได้ทำมาแต่เป็นมนุษย์เพราะเทวดามีตาทิพย์มีหูทิพย์ใจทิพย์ระลึกถึงหขนหล้างได้ เป็นโผล่ขึ้นไปเกิดเป็นเทวดาแล้วเอ๊ะเราได้มาเกิดสวยสุขสมบัติเห็นปาน,นี้เราได้ทําความดีอะไรหนอมาจตกก่อนนะระลึกคืนหลังดูก็รู้ได้ออตั้งแต่เป็นมนุษย์เราได้ทําบุญให้ทานรักษาศีลฟังธรรมภาวนาอย่างนั้นอย่างนั้นมาอาน,นิสงส์นนั้นส่งให้เรามาเกิดในสวรรค์ เพียบพร้อมไปด้วยสมบัติอันเป็นทิพย์อย่างนี้ีบ่บรรดาเทวดาหลายคนระลึกได้ทั้งนั้นเนี่ยดังนั้นเพื่อนถึงไม่ประมาทถึงได้ไปไหว้ไปกราบไปบูชาพระเแด้วจุลมณีเจดีเสมอแม้จะอยู่ในวิมานอันสวยงามก็ไม่หลงไม่เมาในความสุขเหล่านั้น เรายังพิจารณาเห็นว่าของสิ่งทั้งหมดเหล่านั้นเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาไม่ใช่ของเราของเขาอะไรเป็นเพียงสิ่งที่อาศัยอยู่สั่คราวนี่ผู้ใดภาวนาเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไปแต่เป็นมนุษย์แล้วแม้ไปเกิดเป็นเทวดาก็ไม่ลืมคนใดไม่ได้ภาวนาเพียงแตใ่ให้ทานรักษาศีลเท่านั้น เมื่อไปเกิดเป็นเทวดาบุญกุศลโดนบันดาลให้ได้สมบัติอเมิทิพขึ้นมาแล้วก็หลงแล้วนี่เมาเพลิดเพลินยินดีในสมบัติอเมิทิพนั้นเพราะว่าอันใดมันก็มีแต่ของสวยๆงามๆน่าเพลิดเพลินเจริญใจทําให้หลงให้เมาอยู่อย่างนั้นน่ยทั้งกลางวันกลางคืนเทวดาเนี่ยมีอยู่สองจำพวกอย่างเนี้ย เพราะฉะนั้นจำพวกที่ได้ปฏิบัติภาวนาไปนเป็นมนุษย์เนี่ยเข้าใจว่าเมื่อได้ฟังพระอภิธรรมเทศนาที่พระพุทธเจ้าเสด็จขึ้นไปแสดงโปรดพุทธ,ธมารดานั้นพวกเทวดาทั้ไหายก็มาฟังเทวดาพวกที่ได้ภาวนาไปิเป็นมนุษย์เนี่ยฟังพระอภิธรรมจบลงแต่ละคนนี้ได้บรรลุมรรคผลเป็นโกรโกรธ นั่นเนี่ยโคเทศ่ไม่ได้บรรลุว่าคนอะไรนั่นตั้งแต่เป็นมนุษย์เพียงแค่ทําบุญได้ทานรักษาศีลไปตามธรรมดาไม่ได้ภาวนาไม่ได้เพ่งพี่นาร่างกายสังขารอันนี้เลยดังนั้นเมื่อพระองค์แสดงพระอภิธรรมอย่างไรก็ไม่เข้าใจได้แต่ความเริ่มใสเท่านั้นเนี่ยไม่รู้แจ้งได้ สำหรับผู้ที่ได้ภาวนาจะเป็นมนุษย์เนี่ยในค้นคว้าในพินาณาร่างกายสังขารอันนี้อยู่เสมอเสมอ,เ,สมอเห็นเป็นของแตกของดับอยูมเห็นเป็นของเป็นทุกข์ทนยากลำบากอยู่เสมอเสมอไปจิตใจกรอบนึกเบื่อหน่ายนึกสังเวชสลดใจเช่นนี้แล้วแต่ว่าอินทรียมารมียังอ่อนอยู่ไม่สามารถจะบรรลุมรรคผลได้ในชาตินี้ แล้วก็เปลงอนิี้ใสปัจจัยวันนี้นะผิดตามไปอ่ะเมื่อละโลกนี้ไปแล้วบุญกุศลเหล่านี้ก็ดนบันดาลได้ไปเกิดเป็นเทวดาอย่างว่าเกิดเป็นเทวดาก็าไม่หลงไม่เมาในสมบัติอันเป็นทิพย์ไลยอย่างนั้นอย่างในพิจารณาเห็นได้อยู่เทวดาเหล่านี้แหละเมื่อได้ฟังธรรมพระพุทธเจ้าแสดงพระอภิธรรม จบลงก็จะได้สำเร็จมรรคผลธรรมวิเศษตามวาสนาบารมีของตนนี่ที่เล่าเรื่องของเทวดาให้ฟังนี่ก็เพื่ออยากจะให้พุทธบริษัททั้งหลายในรู้ว่าการที่เรามาปฏิบัติธรรมนี่นะ่ะเราไม่ใช่มุ่งปฏิบัติเพื่อเป็นเทวดาหรอกแต่ว่าเมื่อเราบำเพ็ญไปหากไม่สามารถจะบรรลุมรรคผลนิพพานได้ อันนี้สงแห่งการภาวนาฟังธรรมการรักษาโวโสดจินอะไรหมดนี้นะมันก็ลนบรรดาลได้ไปเกิดสวรรค์ชั้นใดชั้นหนึ่งได้แน่นอนเลยมันมันมันเป็นขั้นตอนไปอย่างนี้นี่สำหรับผู้นับถือรพวพุาสศาสนานี่ <c oughs> แต่บางคนทำบุญได้ทันก็จริงรักษาศีลก็จริง แต่จิตใจยังผูกพันอยู่กับลูกกับหลานกับบ้านช่องกับเงินทองเข้าของอะไรอ,อะไรอย่างนี้นะผูใ้ใดมีจิตใจเป็นอย่างนั้นอ่ะพอตายลงแล้วเขาไม่ได้ไปสวรรค์แล้วพวกไปเวียนมาก็เข้าท้องลูกเข้าทั้งท้อง,งหลานไปเกิดเป็นลูกของลูกของหลานไปอย่างนั้นเนี่ยเนรพากัน รักษาจิตใจของตนให้ดีอย่าไปให้ใจมันผูกพันอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ตนรับไร่หวงแหนอะไรต้องปลดเปื้องออกจากใจให้หมดเพราะว่าสิ่งเหล่านั้นช่วยให้เราพ้นทุกข์ไปไม่ได้ต้องเตือนตนอย่างนั้นลูกกอดีร้านกอดีเงินทองเข้าของก็ดีจะช่วยให้เราพ้นทุกข์ไปได้นั้นสาหรับเงินทองเข้าของ ส่วนใดที่เราได้บริจาคทานนั่นแหละจะเป็นบุญนิพพิติดตามตนไปอำนวยความสุขให้ส่วนใดที่ตนไม่ได้บริจาคทานส่วนนั้นก็ส่วนนั้นก็อำนวยความสุขให้ในปฏิวันเท่านั้นเองส่วนลกูกหลานอะไรมนนี่เขาจะช่วยเราให้ไปสวรรค์บริภานไม่ได้เลยแม้จะผูกพันกับเขายังไง เขาก็ช่วยเราไม่ได้จะต้องเตือนตนอย่างนี้ถ้าเราไปผูกพันเขามากเข้าไปเราก็จะพ้นทุกข์ไปไม่ได้พ้นจากความเกดแก่เจ็บตายในมนุษย์โลกอันเนี้ยไม่ได้เลยจะวกเวียนมาเกิดอยู่อย่างนี้เตือนตนเข้าไปเสมอแล้วจิตใจมันก็จะไม่ไปผูกพันกับของรักของชอบใจที่มันเคยรักเคยหวงแหนมาจต่ก่อน อย่างนี้นะมันก็จะไม่ผูกพันแล้วมันจะคลายความผูกพันลงไปถ้าเรามีอุปายปัญญาสอนใจตัวเองเข้าไปอย่างนี้นะแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไปรังเกียจเขาหรอกไม่รังเกียจเพียงแต่ว่าเราไม่ไมรักไม่ชังเรามีเมตตานน ừ, เราจเจริญเมตตาแทนรักแทนความรักความชังเอาเมตตา สิ่งใดพอะจะช่วยเหลือเขาให้มีความสุขได้ก็ช่วยไปถ้าเหลือวิสัยช่วยไม่ได้ก็วางอุเบกขาลงเราทําใจเป็นกลางต่อสิ่งต่งตางๆอยู่อย่างนั้นนั่นแหละคือเป็นทางไปสวรรค์นะเป็นทางไปพระนิพพานก็การทําใจเป็นกลางนั่นแหละแต่ว่าเมื่อมันยังเป็นกลางไม่ได้เต็มที่ มันยังมีเสื่อมีเจริญได้อยู่นี่มันก็ยังบรรลุผนิพานยังไม่ได้ดังนั้นต้องพยายามทำจิตให้เป็นกลางต่อสิ่งต่างๆให้มันได้อย่าไปหลงยินดีอย่าไปหลงยินร้ายกับมันพิจรารณาเห็นทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นแล้วมันก็แปรปรวนแตกดับไปอยู่อย่างนั้นสิ่งต่างๆเนี่ยแม้แต่ในร่างกายที่ทนอาศัยอยู่นี่ก็เหมือนกัน กับสิ่งภายนอกเหมือนกันแหละไม่แตกต่างอะไรกันคอนจริงแล้วนะมีเกิดขึ้นแล้วก็มีแปลผันก็มีแตกมีดับไปเป็นที่สุดเมื่อเราเพ่งพิจารณาเห็นชัดตามเป็นจริงแล้วก็คงก็วางลงแล้วก็ทำใจให้วางเฉยมีสติกำกับอยู่มีสติประคองจิตนั้นให้สงบอยู่ได้เท่าที่มันจะอยู่ได้นาน อันนี้แหละเป็นอุบายเป็นหน้นทางคนทุกคนภัยสงสารนังแสดงมาสมควรแก่เวลาขอยุติลงเพียงเท่านี้